โอเคทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึกความคิดสุดคมคายของผู้หญิงคนหนึ่งที่กล้าฉีกทุกกฎการเขียน และทำให้เรื่องราวส่วนตัวกลายเป็นเสียงสะท้อนของสังคมได้อย่างทรงพลัง เธอคือเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมปี สองพันยี่สิบสอง Annie Ernaux หรือ Annie Ernaux นั่นเอง ฟังชื่อแล้วอาจจะคิดว่า โห นักเขียนหญิงชาวฝรั่งเศสจะเข้าถึงยากไหมเนี่ย แต่ขอบอกเลยว่างานเขียนและแนวคิดของเธอนี่มันถึงพริกถึงขิง และเรียลยิ่งกว่าเรียลิตี้โชว์ในยุคนี้ซะอีก ถ้าเปรียบชีวิตและงานเขียนของแอโนก็เหมือนกับการที่เราได้เข้าไปดูบันทึกวิดีโอส่วนตัว หรือไดอารี่ลับของคนคนหนึ่งที่ถูกเปิดเผยออกมาอย่างหมดเปลือก แล้วเราก็พบว่า เฮ้ย เรื่องราวของเธอมันคือเรื่องราวของเรา และสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันชัดๆ จากชนชั้นแรงงานสู่ปากกาสูญญากาศ แอโนไม่ได้มาจากตระกูลผู้ดีมีเงินหรือเป็นลูกหลานนักปราชญ์นะ เธอเกิดมาในครอบครัวชนชั้นแรงงาน พ่อแม่ทำร้านขายของชำเล็กๆ ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำ และก็ความขัดแย้งทางชนชั้นที่ฝังรากลึกในสังคมฝรั่งเศส จุดเปลี่ยนที่สำคัญคือ เธอเป็นคนแรกในครอบครัวที่ได้เรียนมหาวิทยาลัย และก้าวออกจากวงจรชีวิตแบบเดิม นั่นคือจุดที่ทำให้เธอ เริ่มมองเห็นความแตกต่างระหว่างโลกที่เธอจากมากับโลกที่เธอกำลังก้าวเข้าไป เหมือนกับการที่เราเป็นคนแรกของครอบครัวที่ได้เรียนสูงๆ หรือไปทำงานในเมืองใหญ่ ๆ แล้วเริ่มเห็นช่องว่างระหว่างตัวตนเก่ากับตัวตนใหม่นั่นแหละ ความรู้สึกนี้มันทั้งน่าภูมิใจและเจ็บปวดในเวลาเดียวกัน สิ่งที่ทำให้แอนโนโดดเด่นคือ เธอใช้ประสบการณ์ส่วนตัวของเธอไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในวัยเด็ก ชีวิตแต่งงาน ความรัก การทำแท้ง การเจ็บป่วย หรือแม้แต่เรื่องเซ็กส์ มาเขียนเป็นวรรณกรรมได้อย่างตรงไปตรงมา ไม่ปรุงแต่ง ไม่หลอกตัวเอง ไม่สร้างภาพ เธอใช้ภาษาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง จนสื่อวิจารณ์บางคนเรียกว่า การเขียนแบบสูญญากาศ หรือ écriture plate คือการเขียนที่ปราศจากอารมณ์ส่วนตัว เพื่อให้ผู้อ่านตีความและรู้สึกไปกับมันเอง ประสบการณ์ส่วนตัวคือประวัติศาสตร์ร่วมกัน หัวใจสำคัญในงานของแอนโนคือแนวคิดที่ว่า เรื่องราวส่วนตัวของเราไม่ใช่แค่เรื่องของเราคนเดียว แต่มันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ สังคม และโครงสร้างชนชั้นที่อยู่รอบตัวเรา ลองคิดดูสิว่า เวลาเราโพสต์เรื่องราวในชีวิตประจำวันของเราลงโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ การทำงาน หรือการใช้ชีวิต บางทีมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องส่วนตัวของเรานะ มันอาจจะสะท้อนถึงเทรนด์สังคม ค่านิยมของคนรุ่นใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่เราอาจจะมองไม่เห็นก็ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่แอนโนทำ การทำแท้ง เหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิต ในหนังสือเหตุการณ์หรือ Happening Ernaux เขียนถึงประสบการณ์การทำแท้งอย่างผิดกฎหมายของเธอในยุค หกสิบ ได้อย่างละเอียดและเจ็บปวด การที่เธอเล่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การระบายความในใจ แต่เป็นการเปิดประเด็นถกเถียงเรื่องสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของผู้หญิง และความไม่เท่าเทียมทางสังคม ที่ผู้หญิงชนชั้นล่างต้องเผชิญในยุคนั้น มันคือการพาเราไปสำรวจว่าสังคมและกฎหมาย มีผลต่อชีวิตส่วนตัวของคนเราอย่างไรบ้าง เหมือนกับเวลาที่เราได้ดูสารคดีที่ตีแผ่ปัญหาทางสังคม ผ่านเรื่องราวชีวิตจริงของคนคนหนึ่งนั่นแหละ การก้าวข้ามชนชั้น สถานที่ที่เปลี่ยนไป ในหนังสือสถานที่หรือ La Place เธอเขียนถึงชีวิตของพ่อ และการที่เธอเองก้าวข้ามชนชั้นมาเป็นนักเขียนทำให้เธอต้องเผชิญกับความแปลกแยกระหว่างโลกที่เธอจากมากับโลกที่เธออยู่ตอนนี้ เธอรู้สึกเหมือนเป็นคนแปลกหน้าในทั้งสองโลก นี่มันเป็นความรู้สึกที่คนจำนวนมากในยุคนี้ต้องเจอ โดยเฉพาะคนที่ต้องย้ายถิ่นฐาน ย้ายโรงเรียน หรือย้ายที่ทำงานใหม่ๆ เรามักจะรู้สึกไม่เป็นส่วนหนึ่งที่ไหนเลย อันนี้แอบดราม่านะเนี่ย ความทรงจำคือความจริงที่เปลี่ยนแปลงได้ อีกหนึ่งแก่นสำคัญในงานของ Ernaux คือ เรื่องความทรงจำ เธอเชื่อว่าความทรงจำของเราไม่ได้เป็นความจริงแท้ที่ตายตัว แต่เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ ขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันจากมุมไหน และเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เธอเขียนถึงความทรงจำในอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่าในงานเขียนหลายชิ้น แต่ทุกครั้งที่เขียน เธอก็จะพบแง่มุมใหม่ๆ ความเข้าใจใหม่ๆ เกี่ยวกับเหตุการณ์นั้นๆ เหมือนกับการที่เราได้คุยรูปเก่าๆ หรือข้อความเก่าๆในโทรศัพท์ แล้วกลับมานั่งคิดถึงเหตุการณ์นั้นอีกครั้ง บางทีเราก็เห็นอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในตอนนั้น ปีต่างๆ หรือ The Years นี่คือผลงาน Masterpiece ที่รวบรวมความทรงจำร่วมกันของคนรุ่นเธอ ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองจนถึงปัจจุบัน เธอเล่าเรื่องราวผ่านมุมมองของบุคคลที่ สาม เหมือนกับคนกำลังพูดถึงพวกเขาหรือพวกเรา แทนที่จะเป็นฉัน เพื่อให้เรื่องราวส่วนตัวของเธอกลายเป็นประวัติศาสตร์สังคมที่ทุกคนสามารถเข้าถึง และเชื่อมโยงได้ นี่มันคือการสร้าง Time Capsule ของยุคสมัยเลยนะ ประโยคเด็ดที่ทำให้เราต้องหยุดคิดถึงชีวิตของเรา ผมขอหยิบยกประโยคเด็ดจากปีต่างๆ The Years ที่สะท้อนถึงแก่นแท้ของความทรงจำและกาลเวลา ถ้าไม่มีความทรงจำที่ตกทอดมา ก็ไม่มีความจริงใดเลย ประโยคนี้แฝงความลึกซึ้งไว้มาก มันบอกว่าความทรงจำไม่ใช่แค่สิ่งที่เราจำได้ แต่มันคือรากฐานของความจริงทั้งหมดที่เราเคยรับรู้ ถ้าไม่มีความทรงจำที่ส่งต่อกันมา ไม่ว่าจะเป็นจากประสบการณ์ตรง หรือจากเรื่องเล่าต่างๆ เราก็อาจจะไม่เข้าใจว่าความจริงของโลกใบนี้คืออะไร มันคือการเตือนให้เราเห็นคุณค่าของอดีต และการเรียนรู้จากมัน ข้อคิดและกำลังใจสำหรับคนยุคนี้ ชีวิตและปรัชญาของ Annie Ernaux สอนอะไรเราในยุคที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเรียวกับตัวเอง Ernaux สอนให้เรากล้าที่จะซื่อสัตย์กับความรู้สึก ประสบการณ์ และความทรงจำของตัวเอง แม้ว่ามันจะไม่สวยงามเสมอไป การยอมรับและเผชิญหน้ากับความจริงของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเติบโต เรื่องราวส่วนตัวคือพลัง ในยุคที่ทุกคนต่างโพสต์เรื่องราวของตัวเอง Ernaux แสดงให้เห็นว่า เรื่องราวส่วนตัวของเราไม่ใช่แค่เรื่องเล็กๆ แต่สามารถสะท้อนถึงประเด็นทางสังคม วัฒนธรรม และการเมืองได้อย่างทรงพลัง จงใช้เสียงของคุณให้เป็นประโยชน์ เข้าใจความเหลื่อมล้ำและชนชั้น งานของเธอทำให้เราตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำที่ยังคงดำรงอยู่ในสังคม ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม การเข้าใจรากเหง้าของปัญหาเหล่านี้จะช่วยให้เรามองโลกได้รอบด้าน และร่วมกันสร้างสังคมที่ดีขึ้น ความทรงจำคือครูที่ดีที่สุด จงทบทวนความทรงจำในอดีตบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขหรือเศร้า เพราะทุกความทรงจำคือบทเรียนที่มีค่า ที่จะช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้มากขึ้น การเขียนคือการเยียวยาและการบันทึกประวัติศาสตร์ สำหรับ Ernaux การเขียนคือวิธีการที่เธอได้ประมวลผลประสบการณ์ต่างๆ และเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ที่มักถูกมองข้าม การเขียนหรือการแสดงออกในรูปแบบอื่นๆ จึงเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการทำความเข้าใจตัวเองและโลกใบนี้ นี่เป็นเพียงแค่ภาพรวมของโลกแห่งความคิดและงานเขียนของ Ernaux เท่านั้นนะ ผลงานของเธอนั้นลึกซึ้ง กินใจ และเต็มไปด้วย detail ที่น่าทึ่ง ที่จะทำให้คุณต้องกลับมามองชีวิตของตัวเอง และสังคมรอบข้างด้วยมุมมองใหม่ๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรียว ลึกซึ้ง และกล้าที่จะสำรวจชีวิตในทุกแง่มุม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่สุด หรือเรื่องที่สะท้อนสังคมที่ใหญ่ที่สุด ผมขอแนะนำให้คุณไปหาหนังสือของ Annie Ernaux มาอ่าน ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ สถานที่ หรือปีต่างๆ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมเธอถึงได้รับรางวัลโนเบล และทำไมงานของเธอถึงยังคงอินกับคนในยุคนี้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ